ที่ร้านวันนี้จะทำจินจิงฉายเหรอ
ใช่ค่ะพี่
พี่ครับพี่ครับกลับมาแล้ว
อะไรของมึงหยง เอ อาร์ วาย
พี่ฟูครับ ไอเชนมันกลับมาแล้วครับ
ไอเชนกลับมาแล้ว
ใช่
เหมยเพื่อนเรากลับมาแล้ว วันนี้เหมยไปเตรียมกับข้าวนะฆ่าไก่ตัวนึงด้วย วันนี้จะฉลองกับเพื่อนซะหน่อยไอเชนน่ะมันชอบไก่ตุ๋นมากเลย
ได้ค่ะพี่ เอ๊ะ พี่ว่าแต่เชนมันไปอยู่ในเมือง ได้ดิบได้ดีเป็นคนรวยไปแล้ว แล้วดูบ้านเราสิ เขายังอยากจะมากินข้าวกับเราเหรอพี่
มาสิ พี่รู้จักไอเชนมันดียังไงมันก็ต้องมา เราโตมาด้วยกัน พี่อะรู้จักไอเชนดีที่สุดแล้วใช่ไหมหยง
ใช่ครับพี่ พี่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เดี๋ยวเราไปรับไอเชนกัน
อ้าวเชนมันยังไม่มาเหรอพี่
ยังเลยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อนั่นไง ใช่รถเชนไหม
อ๋อนั่นไง
ใช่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 
โอ้โห ไอเชน เชน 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 ไอเชน
เนี่ยเหรอเพื่อนรักของพวกพี่อ่ะ ยังจะให้ฉันฆ่าไก่รออีก หางตายังไม่มองพวกเราเลย เข้าบ้านกันเถอะ
พี่ฟูครับทำไมไอเชนมันไม่สนใจเราอะพี่
เอ่อพี่พี่หยงครับ
ไงเชน
ผมว่าผมอายุยังน้อย อยู่บ้านนอกอ่ะดีสุดก็แค่ทำไร่ทำสวน ผมคิดว่าผมอยากไปหางานทำในเมืองครับ ไปในเมืองโอกาสสร้างตัวน่าจะดีกว่านี้
เชนเป็นความคิดที่ดีมาก
ใช่ พวกพี่สนับสนุน
แต่ว่า
เดี๋ยวเชนรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เชน อ่ะนี่เงินไม่เยอะนะ เอ่อพอช่วยค่ารถได้ เข้าไปในเมืองก็ตั้งใจทำงานนะ
พวกพี่อ่ะ จะรอวันที่นายกลับมานะ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับ
พี่ฟู เงินเก็บในลิ้นชักพี่เป็นคนเอาไปใช่ไหม
ใช่ พอดีเชนมันจะเข้าไปทำงานในเมืองอ่ะ พี่ก็เลยเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายให้มันอ่ะ
พี่ฟู นั่นมันเป็นเงินเก็บของเราที่เราจะไปลงทุนเปิดร้านนะ
เหมย เราไว้เก็บใหม่นะ รอให้เราพร้อมแล้วเราก็ไปเปิดแล้วกัน
อะไรอะไรก็เพื่อนเพื่อนเพื่อน พี่เคยนึกถึงครอบครัวเราบ้างไหม นี่พวกพี่จะนั่งเฉยกันทำไมเนี่ย เชนไม่มาเราก็กินได้นี่ รีบกินเร็ว กับข้าวเย็นหมดแล้ว
กินอะไรเหรอ
แล้วนั่นใครมาอีกเนี่ย
พี่พูดพี่หยง เชน
เฮ้ยเชน
เชน พี่ว่าแล้วมึงต้องมา ไปเข้าไปกินข้าวกัน มา
เอาเชนมาแล้วเหรอ มานั่งก่อนเดี๋ยวซอไปเอาจานให้นะ
ไปนั่งก่อน ครับ นั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง เอ้ย
มากินข้าวกัน
เอาเชน นี่เป็นซุปไก่ตุ๋นที่เชนชอบมากๆเลย อ่าอ่ะ
ของเราพี่
อืม อ่ะกินข้าวกัน เชน รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติอร่อยมากเลยพี่ฝีมืออาซอนไม่เปลี่ยนเลยนะ
อร่อยก็กินเยอะๆค่ะ
เหมย เห็นไหมพี่บอกแล้ว เพื่อนพี่ยังไงก็ต้องมา
มาเชน ไม่เจอกันตั้งนาน มาดื่มกันสักหน่อย
เอ่อพี่หยง วันนี้ไม่แล้วกันเนาะพอดีผมขับรถมาอีกอย่างเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมใช้โค้กแทนเหล้ามาชนแก้วกัน ขอให้พี่ฟู่กับพี่หยงเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม เชนกินเยอะๆนะ มากินเยอะมากินข้าวกัน
พี่ฟู่พี่หยงครับ ที่ผมกลับมาครั้งนี้ เรื่องแรกเลย ผมอยากมาเยี่ยมพวกพี่สองคน ส่วนเรื่องที่สอง ตอนนี้บริษัทผมก็ไปได้ดี ผมอยากชวนพวกพี่สองคนไปทำงานในเมืองกับผม ยังไงในเมืองก็มีโอกาสมากกว่า
ใช่ใช่ดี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 เลย
พี่ได้ยินที่เชนพูดแบบนี้ พี่ก็ดีใจมากแล้ว ตอนนี้ พี่เพิ่งขุดบ่อไปสองบ่อมาเลี้ยงปลา ช่วงนี้คิดว่าคงไปไหนไม่ได้ อีกอย่างพี่ก็ไม่มีการศึกษาอะไร เข้าไปทำงานในเมืองก็คงไม่เหมาะ ใช่ไหมหยง
ใช่ครับพี่ เชน ส่วนพี่ก็มีพ่อแม่ที่แก่แล้วต้องดูแล พี่ขอสู้อยู่บ้านนอกก่อนนะ ถ้าไม่ไหวค่อยไปหาในแล้วกัน
อืมไม่เป็นไรครับ เข้าใจ งั้นวันนี้ผมขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะไก่ตุ๋นนี่ อืม งั้นพวกพี่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ได้เชน
ถ้ามีอะไรก็โทรมาหาผมได้เสมอ ได้
โอเค
วันนี้ผมยังมีธุระนิดนึง ผมขอตัวกันนะครับ
ไปหยงนั่งไปส่งเชนกัน
ครับพี่ ไป
เป็นเพื่อนรักเหรอ <laughs> ตอนนี้เขารวยแล้วนี่ ไม่เอ่ยถึงสักคำว่าเมื่อก่อนพวกพี่เคยช่วยเหลือเขายังไง รีบกินรีบกลับเลยนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าจะชวนพวกพี่ไปทำงานในเมือง ก็รู้ๆอยู่ว่าพวกพี่ไปทำงานไม่ได้ ก็ยังจะแกล้งชวนอีกเนาะ
นี่คุณจะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย ของฝากเขาก็มีมาให้คุณแล้วไม่ใช่เหรอ
ของฝากเหรอ กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยนะ
ครับไหนผมขอดูหน่อยครับ
พี่ฟู่พี่หยง เราโตมาด้วยกัน ผมรู้นิสัยพี่สองคนดี เลยไม่ได้คุยเรื่องนี้ต่อหน้าพี่ๆ พี่สองคนอยู่บ้านนอก หาเลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ลูกพี่ฟู่ก็ต้องเรียนหนังสือ ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา ผมได้ใส่ เอ ที เอ็ม ไว้ให้พวกพี่ รหัสคือหกหกตัว ในบัญชีมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท พี่สองคนไปแบ่งกันนะ เงินก้อนนี้พี่สองคนต้องรับไว้นะ ถ้าไม่มีค่าเดินทางในวันนั้น ก็คงไม่มีผมในวันนี้ ไว้ว่างแล้วผมจะกลับมาหาพี่สองคนบ่อยๆนะครับ